ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างในแบบสัมภาษณ์หรือ first สร้าง first impression ในแบบภาษาอังกฤษกันนะคะ เหมือนกับภาษาไทยที่พี่บอกเมื่อกี้เลยก็คือมี หนึ่งถึงสี่ อย่างนะคะ ที่น้องๆจะแนะนำตัวก็เหมือนเดิมเลยคือมีชื่ออายุการศึกษาแล้วก็ประวัติคร่าวๆเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองแสดงเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆดูนะคะ ว่าน้องๆจะพูดว่าอย่างไรนะ แต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องๆเจอเหมือนเป็นบอสภาษาเป็นบอสคนอังกฤษขึ้นมา หรือว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษกับเราน้องๆก็เคาะประตูก่อนเหมือนเดิม แล้วบอกว่า may I come in please แล้วเขาบอกว่าเออ please แล้วถ้าสมมุติว่าน้องเดินเข้ามาถึงปุ๊บ ก็ขออนุญาตนั่งก็บอกว่าเออเนี่ย may I have the seat please or can I take the seat please sir madam ให้ใช้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้เป็นภาษาทางการเข้าไว้นะคะ ไม่แบบว่าเอ่อพูดแบบ can I sit here อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาก็คือแบบ may I could I อะไรอย่างเงี้ยให้ใช้เป็นแนวภาษาทางการไว้อ่ะน้องนั่งแล้วใช่ไหมเขาก็จะพูดว่าอ้าว can you please introduce yourself น้องๆก็บอกว่าเออ let me introduce myself my name is Kotchapornwatakee I am twenty years old and I am uh, graduated from Ramkhamhaeng University in the Faculty of Mass Communication and right now I'm working uh, at the Starbucks like a part-time job as a as a waitress or the waiter อะไรก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย หรือไม่ก็ถ้าน้องๆไม่มี part time job ใช่ไหมน้องๆก็อาจจะบอกว่าอาจจะพูดแบบว่าถ้าน้องๆไม่อยากพูดคำว่า let me introduce myself ใช่ไหมน้องๆอาจจะพูดว่า good morning sir good morning madam my name is Kotchapornwatakee I am twenty years old and I'm graduated from Ramkhamhaeng University and right now I am looking for the job that can fulfill my passion อย่างนี้ก็ได้นะคะ พี่บอกว่าพี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ จบจากไหน แล้วก็ตอนนี้ฉันกำลังหางานที่สามารถ fulfill my passion ก็คือเหมือนกับอยากจะทำอะไรที่ฉันอยากจะทำเป็นที่เป็น passion ของฉันอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเขาถามเขาเขาถามว่าเออ รู้อะไรเกี่ยวกับตำแหน่งนี้บ้าง เราก็ค่อยตอบต่อจากนั้นนะคะ แต่ว่าพี่มองว่าการสร้าง first impression ที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็อยากจะให้น้องๆ take note อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่คนสัมภาษณ์งานเนี่ยเขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา หรือระดับผู้บริหารที่สูงกว่าเราอย่างแน่นอน หรือไม่ที่ถ้ามากกว่านั้นก็คือเป็นคนที่เขาจะทำงานกับเราโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมภาษณ์ควรเน้นให้เป็นทางการไว้นะคะ อย่าทำตัวแบบไม่เป็นทางการเหมือนแบบ how are you หรือว่าอะไรแบบเนี้ยแบบให้ take note ตรงนี้ไว้ดีๆ การที่เป็นทางการก็คือยกมือไหว้ shake hand หรือว่าแบบวิธีการนั่งวิธีการพูดเน้นเน้นให้แบบให้เกียรติเขามากๆ เพราะเขาเป็นผู้สัมภาษณ์เรา เราจะได้งานหรือไม่ได้งานก็ขึ้นอยู่กับคนสัมภาษณ์ที่จะ เลือกเราหรือไม่เลือกเราหรือไม่นะคะน้องๆ เพราะฉะนั้นพี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆ แล้วก็ถัดไปเราจะมาดูอ่ะตอนนี้เรานั่งเรียบร้อยแล้ว introduce yourself presentation เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้องๆต้องรู้ใช่ไหมว่า พี่โนราแล้วเขาถามอะไรหนูล่ะ ไปดูกันวิดีโอถัดไปเลยค่ะ